วันนี้ตื่นตั้งแต่ตี 4ซึ่งเร็วกว่าปกติที่เคยตื่นมานะครับ เมื่อทำธุระส่วนตัวเสร็จก็ปาเข้าไปตี 5เศษ วันนี้จะออกเดินทางไปยังสถานีรถไฟ อุบลราชธานี นั่งพักสักนิดหนึ่ง ขบวนรถที่จะเดินทางเช้านี้ก็ เข้าเทียบชานชาลา เป็นขบวนรถด่วน ดีเซลราง ที่ 72 ซึ่งเป็นเที่ยวแรกที่ออกจากสถานีรถไฟ อุบล ซึ่งจะเดินทางไปทางสถานีรถไฟกรุงเทพ ครับขบวนรถ เที่ยวนี้จะออกจากสถานีรถไฟอุบล เวลา 5:40 น.ครับ ผมจะพาท่านไปชมความสวยงามความสะอาด ของสถานีรถไฟเช่นเคย จะเป็นสถานีอะไรนั้นเชิญ ตามผมมาครับ เมื่อขบวนรถเคลื่อนออกจากสถานีรถไฟบุรีรัมย์ ท้องส่งสัญญาณว่าหิวข้าวแล้วแต่คิดได้แล้วว่าได้ซื้อ ไก่ย่าง จากสถานีรถไฟกันทลมมา ต้องทานก่อนที่จะถึงสถานีรถไฟ สถานีที่ผมจะลง พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10นายถวิล ทมั่งกลาง ผู้ช่วยนายสถานีจักราชวันนี้ท่านเข้าเวรนะครับ ส่วนนายสถานีนายสมรวิมลกลาง ได้ออกเวรเมื่อเช้าครับ ต้องขอขอบคุณ นายสถานีที่อนุญาตให้ผมถ่ายนะครับ สถานีรถไฟจักราชเป็นสถานีชั้น 2 ตั้งอยู่ที่อำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมา ระยะทางจากสถานีกรุงเทพถึงสถานีรถไฟจักราช 300 กิโลเมตร เป็นระยะทางของทางรถไฟ เป็นสถานีอยู่สายภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือสายอีสาน ขึ้นกับแขวงเดินรถอุบล กองจัดการเดินรถเขต 2 นครราชสีมา การรถไฟแห่งประเทศไทย ครับ ก็ชมความเป็นระเบียบสวยงามของสวนหย่อม และความคิดของนายสถานีและพนักงานทุกคนที่ร่วมกันจัดทำขึ้นภายในสถานีที่รับผิดชอบ ความสวยงามก็จะแตกต่างกันออกไปในแต่ละจุด ด้านหน้าด้านหลัง บนชานชาลา บนราง 1 ราง 2 ราง 3 นี้สะอาดนะครับ ช่วยกัน ให้มีความสวยงามและสะอาดตาสำหรับผู้ที่โดยสารที่นั่งรถไฟผ่านไปมานะครับ เชิญรับชมครับ อำเภอจักราชสมัยก่อนชุมชนแห่งนี้ชื่อว่าท่าช้าง ตั้งเป็นกิ่งอำเภอท่าช้างขึ้นกับอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2457 สมัยรัชกาลที่ 6 คำว่าจักราชน่าจะเป็นสำเนียงภาษาโคราช ชื่อจักราชปรากฏเป็นทางการในพระราชกฤษฎีกา จัดตั้งอำเภอจักราช โดยยกฐานะ กิ่งอำเภอท่าช้างขึ้นเป็นอำเภอ เปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอจักราชเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2496 ยังไม่พบหลักฐานยืนยันในการ ใช้ชื่อจักราชเป็นอำเภอ แทนชื่อ ท่าช้าง อาจเป็นเพราะมีลำน้ำ สำคัญคือลำจักราช ผ่านท้องที่นั้น จึงน่าจะเอาชื่อลำน้ำมาตั้งชื่อ อำเภอ นะครับ เลยเข้ากับความขวัญที่ว่า คำขวัญของอำเภอจักราช ว่า ลำจักราชคู่บ้านสืบสานวัฒนธรรม หัตถกรรมจักสาน ถิ่นอาหารพื้นเมือง กระเดื่องเรืองมวยไทย
สาวเอ๋ยสาวงามเมืองจักรา
เสียงโทตีประสานร้องรำทำงานเป็นการผ่อนคลาย เสียง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องช.ป๊อกด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย